มาหา ตี โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมตรเบี่ยงขวาเล็กน้อย
มีแต่ป่า
เห็นความไม่ได้สิบล้อมาไม่เห็นแล้วน่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยโซฟาอีหลีละสู
แปดร้อยเมตรเลี้ยวซ้าย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอันนี้ของพ่อ พี่ผ้ากับเรา
หรือว่ามีทางลับที่เราไม่รู้
ไม่มีหรอก มีแต่ป่าขนาดนี้
เนี่ยก็วิ่งมาอยู่เนี่ย นี่เหรอ เมื่อฉันจะไปดูลูกที่ค่ายลูกเสือ จากไปดูลูกกลายเป็นผู้ประสบภัยนะครับ โอ้โหนะครับ ตอนนี้ โอ้โห
โอ้ยรู้แบบนี้แม่ไม่มาก็ได้นะลูก
นี่เอาลูกมาเข้าค่ายหรือเอามาโผดครับ เปิดไฟสูงให้หน่อย
ผู้ปกครองกับมิมนะมาเนาะสู โอ้มันจริงเหรอพ่อผิดทางเปล่า
นี่มันค่ายลูกเสือหรือค่ายโจรครับ
มันลึกลับวันนี้สู อุ้ยอีลีบ่ฮอนแล้วบ่ นี่เหรอมั้งนี่ที่ไฟสว่างนี่ จะว่าบ่ตัว เราจะถึงโดยปลอดภัยนะครับ น่าจะใกล้จะถึงแล้วนะตอนเนี้ย ไม่คิดว่านะ
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
โอ้นี่ไงถึงแล้วนี่ โอ้ผู้ปกครองเยอะอยู่นะพ่อ ไม่มีแต่เราสองคนหรอก โอ้โอ้ยโอ้ย โอ้
ที่เขารอดสุมเมื่อเช้านี้
เนี่ยเหรอมาถึงโดยสวัสดิภาพแล้วพ่อ เรามาถึงจริงๆด้วย ค่ายลูกเสืออะไรนะ
ค่ายลูกเสือวชิรพล
อย่ามา